วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่อง ของแต่งชิ้นใหม่นะครับ ของ สิบทับสองสอง นะครับ เดี๋ยวชมกันเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรกัน แทนแทน แม็กนะครับ ยี่ห้อลูเกอร์รุ่น บี เอ็กซ์ สิบห้า ตัวนี้บรรจุ สิบห้า นัดนะครับ โดยแม็กแม็กเดิมจากโรงงานจะบรรจุแค่ สิบ นัดนะครับ ตัวนี้นะครับคือแม็กเดิมจากโรงงาน สิบ นัด แกะเลย โดยรวมนะครับ แตกต่างนะครับ ความแตกต่าง มิติ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับ บรรจุเพิ่มอีก ห้า นัดจากของเดิมที่แถมมา ตัวปืนนะครับ รังเพลิงไม่มีลูกนะครับ แมกกาซีนไม่มี ตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ของเดิมติดปืนมาก็จะเรียบๆกับตัวปืนเลยนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าหล่อหล่อขึ้นเยอะเลย แข็งแรง เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ หาซื้อได้นะครับ ตามเว็บทั่วไปนะครับ ราคาก็ผมได้มาในราคาช่วงโปรโมชั่นนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ บี เอ็กซ์ สิบห้า จะหายากหน่อยนะครับ ส่วนมากจะเป็น บี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า หรือ บี เอ็กซ์ ยี่สิบ แล้วผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนั้นจะจะยาวกว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่จะหาง่ายกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะหายากหน่อยนึง สวัสดีครับ